สวัสดีค่ะ คุณครูรัชยาพรโสภคยังนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเลขอาราบิกไปแล้วนะคะ เราจะมาทบทวนเลขอาราบิกกันนะคะ เลข0เหมือนอะไรนะคะ เลข0เหมือนไข่เป็ด ต่อไปเลข1เหมือนอะไรคะ เด็กๆเลข1เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนเสาธงเก่งมากค่ะ ต่อไปเลข2เหมือนอะไรคะ เหมือนคอเป็ด ต่อไปค่ะเลข3เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนใบหูเยี่ยมมากค่ะต่อไป เลข4เหมือนอะไรเอ่ย เลข4เหมือนเก้าอี้เยี่ยมค่ะต่อไป เลข5มีอะไรคะเลข5เลข5มีหลังคาเก่งมากค่ะต่อไป เลข6เหมือนอะไรเอ่ย เลข6เหมือนตะขอเยี่ยมมากค่ะต่อไป เลข7เหมือนอะไรเอ่ย เลข7เหมือนมืองอ ต่อไปค่ะเลข8เหมือนอะไรเอ่ย เลข8เหมือนไข่แฝด เยี่ยมค่ะต่อไปเลข9เหมือนอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ เลข9ใช่แล้วค่ะหัวโตโต ต่อไปค่ะเลข10มีอะไรคะ มี1กับ0เยี่ยมค่ะต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข ไทยค่ะตัวเลขไทยมี0พูดอีกครั้งค่ะพูดตามครูรัตน์นะคะเลข0เลข0ไทยค่ะต่อไป เลข1อีกรอบค่ะเลข1ไทย เยี่ยมค่ะต่อไปค่ะ เลข2พูดอีกครั้งค่ะเลข2เลข2ไทยเยี่ยมค่ะต่อไป เลข3เลข3ไทยค่ะอีกรอบค่ะ เลข3ไทยเยี่ยมค่ะต่อไป เลข4เลข4ไทยค่ะอีกรอบค่ะ เยี่ยมค่ะเลข4ไทยค่ะต่อไป เลข5เลข5ไทยค่ะ พูดตามคุณครูรัตน์นะคะเลข5ไทยอีกรอบค่ะ เลข5ไทยเยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ เลข6ไทย พูดค่ะเลข6ไทยค่ะอีกรอบนะคะ เยี่ยมค่ะเลข6ไทยต่อไป เลข7ไทย เลข7ไทย อีกรอบนะคะ เลข7ไทย ต่อไปค่ะ เลข8ไทยพูดตามครูรัตค่ะ เลข8ไทยค่ะ เลข8ไทย ต่อไป เลข9ไทย เลข9ไทยพูดตามครูรัตค่ะ เลข9ไทย เยี่ยมค่ะ เลข9ไทย ต่อไป เลข10ไทย อีกรอบค่ะ เยี่ยมค่ะ เลข10ไทยค่ะ เราเรียนรู้เลขไทยไปแล้วนะคะ1ถึง10ไทย เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ทั้งเลขอาราบิกและเลขไทย วันนี้ครูรัตก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย